วันนี้พามากราบนมัสการ หลวงปู่อิ่มสิริปุญโญนะคะ บนยอดเขา วัดหัวเขานะคะ อันนี้เป็นวิหารหลวงพ่ออิ่มที่อยู่บนยอดเขานะคะ ลมเย็นมาก มากราบสักการะบูชาหลวงปู่อิ่มด้วยกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอรหังสุคโตสิริปุญโญ หลวงพ่ออิ่ม นามะเตอาจาริโยเม อายสมา อาจาริโยเม ภันเตโหหิ เย็นมากนะคะ บริเวณรอบนอกนะคะ ก็จะเห็นวิว นี่เมื่อเดินออกจากวิหารนะคะ ในส่วนด้านล่าง ก็จะเป็นบันไดลง งานตักบาตรเทโววัดหัวเขาจะเป็นที่โด่งดังมากของ อำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ เป็นวิวทิวทัศน์นะคะ ของวัดหัวเขา มานมัสการหลวงปู่อิ่มได้นะคะ พรุ่งนี้จะมีงานลอยกระทง ชาวบ้านก็มาจัด บริเวณนะคะ ลมเย็นมาก เห็นวิวทิวทัศน์รอบด้านนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้า เดี๋ยวจะมีบริเวณ อีกด้านหนึ่ง